เราเพชรป่าสัก ส.สละชีพครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รุ่นพ่อผมกันครับ
ที่เดิมเลยที่สระบุรี แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมตอนนี้
ก็อิชิตันนอนครับ
แบบเพื่อนๆน้องๆในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุ
19ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ย
เดี๋ยว
เดชอนันต์เคยต่อยกับเดชอนันต์ไหมกี่ครั้งแล้ว
5 ครั้ง
5 ครั้งเลยเหรอเป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะหมดเลย
3ครับ
3แล้วอีก2 ครั้งแพ้เหรอ เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอไฟที่6 แต่เป็นมวยรอบเนาะคิดวันนี้เอาชัยนะนำก็ได้ไหม
ครับ ใช่ครับ
มั่นใจเลย แล้วทุกครั้งต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้15
115 15 16แต่วันนี้115มวยรอบเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะแล้วเข้ารอบเด็ดถ้าชนะวันนี้ใช่
ใช่ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ก็4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
70 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็วันนี้เอาชนะกลับบ้านได้ครับผมเข้ารอบให้ได้ครับ
วันนี้ขอโชคดีนะครับ